หนึ่งสองสาม
ฉันยังไม่ได้กดเลย
ครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ โอ้ยตายแล้วต้องสู้เสียงกับนักพนันนะคะ ก็กำลังเชียร์การชนไก่อยู่ค่ะ เป็นนักกีฬาค่ะ ไม่ใช่นักพนันนะเขาเรียกนักกีฬาชนไก่นะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ พี่อุ้มจากคลังผ้ามือสองค่ะ แวะมารีวิวเสื้อกล้ามชายผ้าไหมเวอร์ ผ้าไหมเวอร์ ฮะขอโทษ แม่บอกกันดีๆก็ได้มาแฮมแฮมเดี๋ยว <laughs> โอ้ อ่ะมานะคะ เสื้อกล้ามชายโอเคโอเคกะจะหักเงินเดือนมาแล้วเอาเก้าอี้มาให้ก็โอเคหยวนหยวนนะคะ <laughs> เก้าอี้ขาหักเอาพี่มันตกซะเนี่ย
สองสามกิโล
ไม่นิดนึง อีกนิดนึงค่ะ อีกนิดนึง อีกค่ะ
ใช่
อ่ะอีกซีกหนึ่งมา อ่ะเราจะรีวิวพอเป็นกระใสนะคะ เพราะว่ามันคือเสื้อกล้ามผู้ชายค่ะ
โอเครอกัน
อ่ะมันคือเสื้อกล้ามผู้ชาย แบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่งเสื้อกล้ามผู้ชายนะคะ so beautiful. This one gonna be the ลายอันนี้ไหม ใช่ลายนี้ไม่ใช่เหรอ อ๋อ อ่ะมาใครจะรีวิวคะ ใครจะรีวิว
เอาอย่างนี้
ทำไมมันเหม็นนางแสง ไม่ใช่เลือก ไม่จำเป็นต้องดึงเลือก ไม่ได้เลือกกระสอบค่ะ จะรีวิวเอาอันนี้เก็บซิ่งนี้เก็บเลยนะคะ
ไอพ่อจะกัด
แล้วก็เอาซิ่งนี้รีวิวนะ เพราะว่ามันพองมันฟู มา ให้พี่อยู่ตรงไหนคะ เสื้อกล้ามผู้ชายค่ะ เสื้อกล้ามผู้ชายนะคะ เสื้อกล้ามผู้ชาย ใครสนใจบ้าง เสื้อกล้ามผู้ชายนะคะ ใส่หล่อใส่สวยใส่ดีค่ะ เสื้อกล้ามผู้ชายนะคะ อันนี้มันตัดแขนเปล่าวะ เสื้อยืดแล้วมันตัดแขนเปล่า
ไม่ตัด
อ๋อโอเค ไม่ตัดนะคะ เป็นเสื้อกล้ามจริง ๆนะคะพี่เข้าใจว่ามันเป็นเสื้อยืดแล้วเขามาตัดแขน นะคะ เสื้อกล้ามผู้ชายค่ะ เสื้อกล้ามผู้ชายนะคะ ยังไม่รู้เหมือนกันเพิ่งเข้ามาหนึ่งลูกเอง <gasps> Oh my god มาหนึ่งลูกเองนะคะ ผ้าไหมเวอร์ผ้าไหมจริง ๆนะคะ ผ้าไหมจริง ๆ มีแบรนด์นะคะ มีแบรนด์ท่านไหนที่สนใจ รับไปขายนะคะ พี่อุ้มแนะนำเลยน่าจะได้สักประมาณ8ตัวต่อกิโลไหมพี่การเนาะเพราะว่าเสื้อสายเดี่ยวของผู้หญิงเราได้ประมาณเท่าไหร่ No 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 เสื้อสายเดี่ยวเราได้20โลต่อ10ตัว10ตัวต่อกิโลไหมเสื้อสายเดี่ยวเราอะเนาะของผู้หญิงอะเนาะ
ก
ของผู้ชายก็น่าจะลดลงไป
็ 10 กิโลมัน100 ตัว
10กิโล no เสื้อกล้ามผู้หญิง10กิโลมัน200ตัว เอ้ย20กิโล20กิโลมัน200ตัวใช่ โอเค งั้นก็10กิโล10กิโลมัน10กิโลอันนี้ก็น่าจะสักประมาณ7ตัว7 2 14ประมาณ140ตัวนะคำนวณกันสุดฤทธิ์ ยังไม่ถึงเหรอถึงยัง ดูได้เลยเจ้าแต่สบายค่ะ พี่การจะลองนับให้นะคะ
ครับเพชรน้ำผึ้งต่อปีไทยนะครับ ไปที่สี่เตรียมตัวเลยนะครับ
ฮะกี่ตัว9ตัวเอา7ก็พออ่ะ7ก็พออ่ะ7ตัวเผื่อตัวเล็กตัวใหญ่พี่การเรียงดีๆเพราะว่าพี่อุ้มยังไม่มีตัวอย่างของสินค้าเลย
เพชรหมู่หกนะครับ
แล้วเดี๋ยวพี่การจะต้องถ่ายรูปให้พี่อุ้มไง
1,000ครับ
มีแบรนด์นะคะแบรนด์ปนด้วยเป็นเสื้อกล้าม หมดเลยเหรอโอเคได้อ่ะถ้าขยันก็ทำหมดเลยนะคะ เสื้อกล้ามผู้ชายค่ะเสื้อกล้ามผู้ชายนะคะไซส์ไม่เล็กนะคะแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปนะคะไซส์พอดีเลยนะคะผ้าใหม่เลยนะคะผ้าใหม่มาก เสื้อกล้ามผู้ชายนะคะเสื้อกล้ามผู้ชาย
งานนี้ครับที่สามเลยครับ คุณเล็กครับพอตัวไก่สำรองขึ้นตัวแล้วครับ ตัวไก่สำรองก็ไล่สวิตที่หนึ่งเลยครับ
เสื้อกล้ามผู้ชายนะคะกระสอบละ 7,000 บาทค่ะครึ่งกระสอบ 3,800 บาทเดี๋ยวนะคำนวณผิดไหมวะ เสื้อกล้ามผู้ชายนะคะเสื้อกล้ามผู้ชาย
สองสามเลยครับมาดูไก่สำรองก็ลงทะเบียนเลยนะครับ หมดเวลาพยายามเลยนะครับ นักไก่ท่านก็ลงทะเบียน
เสื้อกล้ามผู้ชายนะคะ
ซ้อมที่หนึ่งนะครับ ทีมงานท่านเจริญไทยนะครับพร้อมไหมครับพร้อมลุกเรือมาในพันแล้วนะครับจะเข้าสู่ที่หนึ่งนะครับ ทีมงาน
เสื้อกล้ามผู้ชายกระสอบละ 7,000 บาทค่ะ กระสอบละ 7,000 บาท ครึ่งกระสอบ 3,600 บาท ครึ่งกระสอบ 3,600 บาทนะคะ มีประมาณ150ตัวค่ะตกตัวละ20 บาท เสื้อกล้ามผู้ชายค่ะเร่เข้ามาเร่เข้ามาเสื้อกล้ามผู้ชายนะคะเสื้อกล้ามผู้ชาย เสื้อกล้ามผู้ชายค่ะ กระสอบละ 7,000 บาทนะคะ เสื้อกล้ามผู้ชายกระสอบละ 7,000 บาทค่ะ งานแบรนด์มีแน่นอนนะคะ ครึ่งกระสอบนะคะ ครึ่งกระสอบ ครึ่งกระสอบ 3,600 บาท ได้ประมาณ 150 ตัว ทั้งกระสอบจะได้ประมาณ 300 ตัวนะคะ อันนี้เผื่อเหลือเผื่อเสียให้เรียบร้อยนะคะ สวยๆ งามๆเลยนะคะ ใส่สบายๆ ตัวละ 20 กว่าบาทค่ะ
นำหน้านะครับนำหน้าเพชรหนองพึ่งต่อสิริชัยนะครับสังพิธีนะครับนำหน้า
ท่านไหนสนใจบ้างนะคะ ท่านไหนสนใจบ้าง ผ้าค่อนข้างจะใหม่นะคะ
เตรียมตัวเลยนะครับสังพิธี
ผ้าใหม่เลย
เพชรหนองพึ่งนะครับ ต่อสิริชัยนะครับ
ก่อนลุงลังนะครับกับ ศักดิ์สยามนะครับพร้อมไหมครับก่อนลุงลังพร้อมไหมครับ ศักดิ์สยามครับก่อนลุงลังก็พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมไม่พร้อมยังไงรายงานตัวด้วยนะครับ
ก่อนลงรังนะครับไก่ตัวเมียนอกทุ่งตัวเมียเลยนะครับนำไก่ให้เข้าทุ่งตัวเมียเลยนะครับยังไม่ปล่อยเวลาเลยนะครับ
ก่อนลุงลังพร้อมนะครับศักดิ์สยามพร้อมนะครับศักดิ์สยาม
เสื้อกล้ามผู้ชายนะคะ เสื้อกล้ามผู้ชาย
กับศักดิ์นะครับ
รีวิวเสื้อกล้ามผู้ชายค่ะ ทั้งกระสอบ 7,000 บาทนะคะ ครึ่งกระสอบ 3,600 บาทค่ะ ทั้งกระสอบ 7,000 บาท ครึ่งกระสอบ 3,600 บาทนะคะ
ศักดิ์สยามนะครับ
มีกระสอบเดียวนะคะ ได้มากระสอบเดียว เสื้อกล้ามชายนะคะ เนื้อผ้าทีเชิ้ตนะ ใส่สบายๆอยู่บ้านนะคะ ไซส์ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปนะคะ ไซส์พอดีเลย ไซส์สวยงาม ท่านไหนสนใจทักพี่อุ้มได้นะคะ เสื้อกล้ามผู้ชายนะคะ เสื้อกล้ามผู้ชายกระสอบละ 7,000 บาท ครึ่งกระสอบ 3,600 บาทค่ะ ของยี่ห้อมีนี่ อันนี้ก็เกส นี่ก็ออกงานผู้หญิงได้นะเนี่ย ผู้หญิงที่ใส่เป็นเสื้อกล้ามนะคะ บางทีคนที่เขาคัดผ้าเขาไม่แม่น เขาไม่แม่นสไตล์ แต่เป็นลักษณะเสื้อกล้ามแบบนี้นะคะ เสื้อกล้ามแบบนี้ เหลืออะไรอีก อันนั้นอะไรนะ อ๋อ เสื้อสเวตเตอร์ใช่ไหมสเวตเตอร์ กับเสื้อกันฝน
ที่รีวิวเมื่อวานเราเสื้อกันฝน เมื่อวานฝนตก
ได้บรรยากาศเนาะ เสื้อกันฝนเรารอรีวิวตอนฝนตกไหม <laughs> ผ้าสะอาดนะคะ ผ้าสะอาดค่ะ เสื้อกล้ามผู้ชายนะคะ ท่านไหนสนใจทักพี่อุ้มมาได้เลยนะ ครึ่งกระสอบ 3,600 บาทได้ประมาณ 150 ตัว เต็มกระสอบได้ประมาณ 300 ตัวนะคะ จะอยู่ที่ 7,000 บาทนะคะ 300 ตัว 7,000 บาทค่ะ เฉลี่ยแล้ว 20 บาทนะคะเฉลี่ยตัวละ 20 บาทค่ะ
ตัวนะครับต่อเนื่องตัวได้ต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้ได้ 20 กว่าคู่นะครับ21คู่นะครับขาดอีก9คู่นะครับถ้าเหลือนี่พอไม่พอ
ท่านไหนสนใจทักพี่อุ้มมานะคะ แบรนด์มีนะคะ แบรนด์มี หลากหลายรูปแบบนะคะเป็นงานจากอเมริกาแต่ว่าไซส์ไม่ใหญ่นะคะ
นะครับ โรงแรมของโรงแรม ภาคสยามพร้อมเลยครับ พร้อมทั้งคู่ครับพร้อมทั้งคู่ครับ พร้อมเลยนะครับน้ำในเลยนะครับน้ำในเลย สำหรับไก่รุ่นนี้นะครับ
ผ้าสะอาดนะคะ ผ้าดูใหม่เลยแหละนะคะ
น้ำนี้จะแพ้ปากกานะครับเราจะย้ายสู่ข้างนอกนะครับ
ท่านไหนอยากเจาะตลาดเสื้อกล้ามผู้ชายนะคะ
ท่านที่จะออกตัวก็ออกตัวเลยนะครับ
ทักพี่อุ้มมาได้เลยนะคะ
น้ำในนะครับไก่ของโรงงานน้ำศักดิ์สยามนะครับ
เสื้อกล้ามผู้ชายค่ะ เข้ามาแล้ว
การน้ำสวยๆพร้อมเลยนะครับน้ำในสมัยที่หนึ่งนะครับ
ราคาเพียงแค่ 7,000 บาทเท่านั้นนะคะ ครึ่งกระสอบนะคะ 3,600 บาทค่ะ
เกาะลุงลังนะครับรับทราบนะครับ ศักดิ์สยามนะครับ
เสื้อกล้ามชายผ้าค่อนข้างใหม่นะคะ
น้ำในนะครับสมัยที่หนึ่งนะครับน้ำในสมัยที่หนึ่งนะครับ เกาะลุงลังนะครับศักดิ์สยาม
รักมากนะ ตัวทำเงินนะว่าไหม เออ อุ้ย เขาจะมาขันอะไรตอนนี้
แข่งพี่อุ้ม แข่งกับพี่อุ้ม
ฮะ ขันแข่งกับพี่อุ้มเหรอ <laughs> แย่งซีนพี่อุ้มเหรอ เออ นะคะ เสื้อกล้ามชายนะคะ ผ้าค่อนข้างจะใหม่นะคะ งานแบรนด์ติดมาเยอะแยะเลยนะคะ เจอ3ตัว5ตัวแกล้งบอกว่าเยอะแยะ อุ้ยตายแล้วแม่ค้านี่ไม่น่ารักเลยเนาะ <laughs> อันนี้ก็แบรนด์นะ XXL เลยเหรอ อุ้ย ไม่น่าจะใหญ่ขนาดนี้นะ หรือว่าเป็นอันนี้มันเฉยๆ ไซส์ไม่ใหญ่นะ ไซส์ไม่ใหญ่
พร้อมแล้วทุกท่านผสมนะครับตัวได้ต่อเนื่องนะครับตัวได้ต่อเนื่องนะครับ
เสื้อกล้ามนะคะ เสื้อกล้ามผู้ชาย
202 203 204 203ไปลาวลุงพลนะครับขอบคุณมากนะครับ
น่าจะประมาณ 300 ตัวต่อกระสอบนะคะ ครึ่งกระสอบก็ประมาณ 150
ต้องมาใช้เงินแล้วครับ มาแต่เช้าแล้วยังไม่ได้ใช้เงินเลย
ตัวค่ะ 150 ตัวนะคะสำหรับครึ่งกระสอบนะคะ มีหลากหลายรูปแบบหลายสีนะ ท่านไหนสนใจขายง่ายๆเลยนะคะ ต้นทุนแค่ 20 บาทเอง ต้นทุน 20 บาท สามารถที่จะขายได้สบายๆเลยนะคะ เสื้อกล้ามผู้ชายค่ะ ต้นทุน 20 บาท รับไปขาย 70-50 ได้เลือกลายแต่งลายนะคะ หลายแบบหลายไซส์หลายลาย
นะครับขบวนที่สองนะครับ นำหน้านะครับนำหน้านะครับเป็นสอสกุลทองกับชาซองสองนะครับเตรียมตัวด้วยนะครับ นำหน้านะครับจะเป็นสอสกุลทองกับชาซองสองนะครับ
ไนกี้ โอ้ไนกี้ไนกี้
นำหน้าขบวนที่สองนะครับเตรียมตัวด้วยนะครับ
สวยนะเนี่ย ผ้าสะอาดนะคะ ผ้าสะอาดแล้วก็เนื้อผ้าดูใหม่นะคะ เนื้อผ้าดูใหม่สวยงามเลยนะคะ ถ้าผ้าช้ำพี่อุ้มก็บอกอยู่แล้วนะคะ ว่าผ้ามันจะช้ำนิดนึงนะคะ แต่อันนี้ผ้าสะอาดใช้ได้เลย
ผ้าเย็นมาแล้วนะครับ
ของตั้งก้อนนะ
ผมติดตามไทยมาแล้วนะครับผมได้ผ้าเย็นนะครับมารับได้เลยนะครับผมกำลังเข้าขบวนที่หนึ่งนะครับ
ของตั้งก้อน มีก้อนที่ไม่ได้รีวิวนะคะท่านไหนสนใจเอาก้อนรีวิวก็ได้นะ หรือ
ผ้าเย็นนะครับมาแล้วนะครับ
จะเอาก้อนไม่รีวิวไปลุ้นเองก็ได้คุณภาพมันก็จะประมาณเดียวกันนะคะเพราะว่า
ผมติดกันไทยนะครับที่ยังไม่ได้ผ้าเย็นนะครับมารับเลยนะครับ
เราก็ไม่ทราบหรอกนะว่าซีกไหนมันจะมีงามมากงามน้อยนะคะ แต่ว่ามันก็จะประมาณเดียวกันนะคะ มันตัดครึ่งมารีวิวให้เฉยๆนะคะ เฮ้อ
อะไร
ฮาเล่
อะไรเหรอ อะไร
เป็นจิวดาน แบรนด์จิวดาน แต่ยี่ห้อฮาเล่ จิวดานทำให้ฮาเล่นี่ไง เป็นเขาเรียกอะไร เป็นร้านฮาเล่มั้ง เนี่ย ไม่รู้จัก แต่ไม่ใช่ป้ายฮาเล่นะ ไม่มีตะเข็บข้างด้วย เสื้อยืด เสื้อกล้ามเขาไม่มีตะเข็บข้างนะคะ เสื้อกล้ามเขาไม่มีตะเข็บข้าง ใส่สบายแหละ ใครอยากได้ซีกรีวิวบอกพี่อุ้มเลยนะคะ มี Volcom นะคะ Volcom ก็มี เจ้า โอ้ยตายละ แล้วพี่นกเอาของขึ้นหมดเลย แล้วจะส่งของยังไงล่ะนั่น เอาของขึ้นรถหมด เอาไว้หน้ารถมั้ง เดี๋ยวเอากระสอบ50โลนี่ไว้หน้ารถก็ได้ ให้พี่นกเอาไปส่ง กระสอบ100โลสงสัยยังไม่ได้ส่งแหละ เดี๋ยวต้องเข็นมาไว้ตรงนี้ Music เท่ากับ Life นะคะ มากมายหลากหลายรูปแบบนะคะ ท่านไหนสนใจกระสอบรีวิวนะคะ บอกพี่อุ้มเลย รีวิวยังว่างนะคะ รีวิวยังว่างค่ะ กระสอบรีวิวน้องวันนี้น้องอารมณ์ดีนะคะ น้องบอกว่าจะรีวิวทั้งหมดเลยนะคะ <laughs> จัดกันไปนะคะ จัดกันไปค่ะ รีวิวหมดเลย ไซส์ไม่ใหญ่นะ ไซส์ก็ประมาณผู้ชายทั่วไปนะคะ เสื้อกล้ามชายค่ะ เสื้อกล้ามชายนะคะ Adidas เห็นหลายตัวเหลือเกิน Nike ก็หลายตัวสำหรับครึ่งนี้นะคะ แบรนด์เขาเรียกอะไรนะ แบรนด์กีฬาก็น่าจะเจอเป็น
ครับสังเวียนที่ทองครับเป็นบ้านฉลองชัยนะครับ
10 ตัวอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับ ตัวละ 20 บาท <chuckles>
บ้านชนะ สังเวียนที่สองแต่แพ้ชนะกันนะครับ
แล้วมันมีไอ้ที่พี่อุ้มไม่รู้จักอีกล่ะเนาะ อุ๊ย เสือใส่แว่นตาสุดฤทธิ์นะคะ
ฉลองชัยไม่แพ้ชนะครับ
ไอเหล่ Ray-Ban
นักกีฬานี่ดูดีไม่เสียนะครับ
King of Los Angeles เกือบละ เกือบจะหมดละ เกือบจะหมดละนะคะ น้องจัดให้นะคะ ครึ่งกระสอบไปเลยนะคะ ขาดเสียแทบไม่มีนะ ขาดเสียไม่เห็นเลย แล้วก็ตัวนี้เป็นเกรด1ต้องบอกเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเกรด1นะคะ ขาดเสียไม่มี แล้วก็ ผ้าใหม่นะคะ เนื้อผ้าใหม่เวอร์ นะคะ ไซส์ก็จะมีเล็กมีใหญ่นะคะ งานอเมริกานะคะ งานอเมริกา ไม่ได้เล็กจิ๋ว แล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ก็ปนๆกันไปนะคะ เพราะว่าเสื้อกล้ามเนี่ย ผู้ชายไม่ค่อยใส่พอดีตัวเนาะ เสื้อกล้ามผู้ชายก็ใส่หลวมๆตัวนิดนึงอะนะคะ ก็มีไซส์ใหญ่ไซส์เล็กปนๆไป ลายเก๋เนาะอันนี้ อันนี้เหมือนว้าย เหมือนชาวเขา ชาวเขาคอยาวบ้านเราไหม อุ๊ย แล้วก็ชูนิ้วกลางด้วย โอ้โห ใครใส่เสื้อตัวนี้นี่โดนแน่ เกือบหมดแล้วนะคะเกือบหมดแล้วสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามานะคะเดี๋ยวพี่อุ้มปิดรีวิวย้อนกลับไปดูได้นะคะถ้าอยากได้กระสอบรีวิวบอกพี่อุ้มเลยนะคะถ้าอยากจะไปลุ้นเองเราก็จะมีอีกครึ่งหนึ่งนะคะ
ครับ ไก่ตอสีไทยนะครับ
ครึ่งที่สามารถที่จะ
คู่ต่อสู้จะพัก
ไปลุ้นกันเองได้นะคะพี่อุ้มมีแค่กระสอบเดียวนะมีกระสอบเดียวเท่านั้นค่ะ
เลยนะครับพักก่อนเลยไปขอสักกรรมนะครับ เพชรหนองพึ่งเพชรประทับ
ทำไมเอาด้านหลังมาโชว์พี่การด้านหน้าก็ไม่มีลายเหรอ
ก่อนเลยนะครับก่อนเลยไปดูด้วยกันครับไก่ตอสีไทยนะครับ
เออ <laughs> เฮ้ยโพสเปกหรือเปล่า
นำหน้าแถวที่4นะครับนำหน้า
ยี่ห้ออะไร Post Spirit Pro Spirit ไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีปนๆกันไปนะคะท่านไหนสนใจทักพี่อุ้มมาได้นะ ไม่ได้กลับด้านนะพี่การกลับด้านเหรอ อ๋อ เดี๋ยวให้น้องถ่ายรูปให้นะคะ หลากหลายสีสันนะคะผ้าเขาดีนะผ้าเขาดีงานก็ดูใหม่ค่ะ มันเหม็นจังเลยอะ
ไม่รู้
เออไม่ใช่เหม็นผ้าพี่อุ้มนะหมายถึงเหม็นเขาเผาอะไรก็ไม่รู้แล้วก็เขาทำอะไรกับไก่ก็ไม่รู้อะวันนี้
ว่าน้ำไก่
ฮะอาบน้ำไก่เขาบอกน้องบอกอาบน้ำไก่อาบไงว่าเหม็นนี้ บลู <laughs> บลูชิคาโกเออเคยเห็นนะลายเนี้ย อันนี้ยี่ห้อเบียร์ใช่ปะ ยี่ห้อเครื่องดื่ม นะคะสวยอยู่นะคะสวยอยู่ ผ้าใหม่เลยแหละนะคะผ้าค่อนข้างจะใหม่เลย นี่ฮาวาย วันนี้คนเยอะนะคนกลับก็กลับแล้ว เอออันนี้ไข่เอ่ย เย่จะหมดแล้วปวดแขนแล้ว สีพื้นสีลายมาหมดนะคะมาหมดเลย หมดแล้วโอเคหมดเลยนะคะ โอเคขอบคุณมากค่ะจบเรียบร้อยนะคะครบทุกตัวเลยนะคะเสื้อกล้ามผู้ชายโอ้ตัวสุดท้ายเพิ่งเห็นค่ะนี่มีขาดรูอย่างนี้นะคะมีตัวเดียวจ๊ะเอ๋ นะคะนอกนั้นก็ใหม่หมดเลยนะคะ ครึ่งหนึ่ง 3,600 บาทค่ะเต็มก้อน 7,000 บาทนะคะ มีประมาณ300กับ150ตัวนะคะแล้วแต่นะว่า เขาเรียกอะไรเต็มก้อน300ครึ่งหนึ่งก็ประมาณ150นะคะท่านไหนสนใจทักพี่อุ้มมาได้เลยนะขอบคุณที่รับชมเดี๋ยวพี่อุ้มถ่ายรูปเดี่ยวให้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ